อากาศวันนี้ดูซึมๆนะ
จะไม่มีใคร ไล่ตา
วันนี้เอาเหมือนเดิมมะ
ม
โกโก้ร้อน
อืม ของผมนะ
เพราะเธออยู่ไกล
ขมไหมปะ
โคตรขมอ่ะ
เอาหวานเพิ่มมั้ยล่ะ
สายฝนจะปล่อยผ่าน
ไม่อ่ะ ให้มันขมแบบนี้แหละ
เพราะเธออยู่ ใน
โกโก้มันก็มีรสขมอย่างเงี้ยแหละ มันแล้วแต่ อารมณ์ของคนอ่ะ บางทีมันก็ขม บางทีมันก็หวาน เฮ้ย เออ เมื่อวานเราเพิ่งคิดเมนูใหม่ขึ้นได้ เหมาะแกมากเลยเว้ย เดี๋ยวรอแป๊บนะ
เมนูเนี้ยชอบมากเลย นี่แกงเขียวหวานฝีมือเราเอง หอมมาก
สปาเกตตี้ green curry แซลมอน
แกงเขียวหวาน
เฮ้ยแต่นี่มันสูตรพิเศษนะเว้ย มีที่นี่ที่เดียว ที่สำคัญ แซลมอนโคตรดี
แล้วมันดียังไงอะ
ก็ ดีต่อใจมั้ง กินดิ ลองชิมดู เออเลน เรา หวานแบบนี้มันโอเคป่ะวะ
อืม จริงๆ หวานแบบนี้ก็ดีนะ